สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมถูกใจสายช่างเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็ จะมา เนี่ยใส่ฝาครอบตรงนี้ของยามาฮ่านะครับ ฝาครอบ แคร้งสายพานนะครับ คือปัญหาตอนนี้คือ นี่นะครับน็อต2ตัวนี้ ใช้ ประแจหกเหลี่ยมขันครับตอนนี้ มันรูดไปหมดแล้วนะครับ ก็ขันเข้าก็ไม่ได้ครับ เมื่อตอนที่ผมเอาออกนะครับ ตรงนี้ครับผมจะใช้สกัดนะครับ สกัดออกนะครับ ก็คือเยินมากนะครับ ก็ ไอ้ตรงนี้นะครับ มันไม่ต้องจำเป็นต้องใช้แรงขันเยอะนะครับมันแค่ฝาพลาสติกโลโก้เฉยๆนะครับครอบเข้าไปอย่างนี้นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแก้ไขนะครับ โดยการทำเป็นร่องนะครับ ใช้ เพื่อที่จะใช้ไขควงปากแบนนะครับ ไว้เสียบขันนะครับ ก็ ไปทำกันเลยครับ ก็นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ร้านเล็กๆของผมนะครับ นี่นะครับข้างในก็จะเป็นห้องเก็บเครื่องไม้เครื่องมือผมก็ ข้างนอกก็จะมีมุมเล็กๆนะครับ ไว้ทำงานนะครับ นี่ก็จะเป็น ปากกาจับนะครับ ผมก็เนี่ยเห็นเลื่อยไหมผมจะเลื่อยมาทำอะไรนะครับ ก็ผมจะใช้เลื่อยนะครับบากเป็นร่องอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะใช้ไขควงขัดนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องหาผ้าก่อนครับ เพื่อ ไว้จับหนีบตรงนี้ครับ เดี๋ยวเกลียวเสียนะครับ ผมไปหาผ้าแป๊บนึง ก็ใช้ผ้ารองก่อนนะครับ ผ้าหนายิ่งดีนะครับ ก็หนีบไปเลย นี่ก็เป็นแท่นปากกาผมแหละก็ทำเองแหละครับ ไปหาซื้อล้อกระทะรถเก่าๆมานะครับ จากร้านขายของเก่าแหละก็ ซื้อปากการาคาถูกๆนะครับ มาไว้ใช้งานนะครับ ก็เชื่อมเหล็กติดซะ โอเคครับผมก็จะใช้เลื่อย ผ่านะครับ ผ่าตรงกลางไปเลยนะครับ ให้เป็นร่องเดียวพอนะครับ จะเข้าไหมลองดูนะครับ ก็แข็งนิดนึงนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวลองค่อยๆค่อยเลื่อยไปนะครับ จะได้หรือเปล่านะ ได้อยู่นะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่า ใบเลื่อย ผมจะหลวมนะผมขอขันใบเลื่อยก่อน เนี่ยขอขันแป๊บ มันหลวมไปนะครับโอเคมันแน่นแล้ว สอยต่อ เลื่อยต่อ เลื่อยให้เป็นร่องเลยนะครับจากนั้นก็ หาไขควงแบน มา เสียบดูนะครับ ผมจะใช้ไขควงแบนตัวนี้เสียบลงไปโอเคครับก็ เข้าได้นะพอดีเลย นี่นะครับ ก็ได้เลยตัวนี้ ก็พอดีนะครับร่องตัวนี้ผมเลื่อยไปแล้วก็ ใช้ไขควงเสียบเข้าไปได้พอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะหาไขควงไอ้ปากแบนตัวใหญ่มา ได้นะตัวนี้ก็ได้แต่ ไขควงตัวนี้มันหนาไปนะครับก็ ควรใช้ไขควงที่ปาก แคบๆนะครับ ผมขอเลื่อยอีกนิดนึง โอเคนะครับ ถอดออกมาดูนะครับก็ จะได้ร่องนี่นะครับ เห็นไหมเป็นร่องเลย พอดีนะครับเนี่ยเวลาเราใช้ ไขควงปากแบนขันนะครับ ก็จะได้แล้ว โอเคผมจะทำอีกตัวนึงตัวนี้ผ่านไปแล้ว นี่ตัวที่สอง เดี๋ยวขออนุญาตเอาเศษเหล็กออกก่อน เอาใหม่นะครับ ใช้ปากกาหนีบตัวที่สอง เห็นไหมครับ ก็ถ้าจะซื้อใหม่ก็ได้นะอันนี้ถ้ามัน ใช้ถ้ามันซ่อมแล้ว ใช้ได้ต่อก็ใช้ตัวนี้แหละครับประหยัดตังค์ครับ นี่นะครับ ผมก็จะเลื่อยผ่าตัวที่สอง มันจะเลื่อยยากนิดนึงนะครับต้องใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าน็อตมันแข็งหน่อย แต่ถ้ามันเข้าไปแล้วนะครับก็สบาย ก็เลื่อยต่อ เลื่อยไปเรื่อยๆ ตัวที่สองผ่านไป โอเคนะครับ ปากแบนไขควงผมเข้าได้พอดีนะครับ เนี่ย ถ้าหากว่า ไขควงตัวไหนของเพื่อนๆมันหนาไปนะครับ แบบตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันหนาไปนะครับ ก็เจียให้มันบางลงครับ มันก็จะเสียบเข้าได้นะครับ ก็ไขควงผมมีอยู่หลายตัวอยู่นะครับ ก็ตัวนี้มันใช้ได้ ผมก็จะใช้ตัวนี้ขันเข้านะครับ เดี๋ยวผมขอเลื่อยอีกสักนิดนึง โอเคครับ เสร็จแล้ว ระวังเศษเหล็กตรงนี้เข้าตานะครับ ระวังนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้หัวน็อตนะครับ2ตัวนะครับ ที่ผมบากรอยไว้นะครับ นี่นะครับ จะใช้ไขควงแบนนะครับ เราไปใส่เลยนะครับ ไปใส่ที่รถเลยนะครับ ครับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้นะครับก็เสร็จแล้ว ก็ยกขาตั้งคู่ ขึ้นได้เลยนะครับ ยกขาตั้งคู่เสร็จแล้วก็เตรียมน็อตเตรียมไขควง แล้วก็ฝาตัวนี้นะครับ ใส่ไปเลย นี่นะครับ ผมก็จะลองขันดูนะได้ไหม นี่ครับก็ ดัน คันสตาร์ทนะครับ ลงไปด้วยนะครับ เดี๋ยวลองขันดูนะครับ1ตัวนะครับได้ไหม เวลาเราหนีบกับปากกานะครับควรหาผ้ามาลองครับถ้าเกลียวเสียเดี๋ยวเกลียวเสียมันจะขันไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ใช้ได้นะครับตัวนี้1ตัวแล้วผมขันเข้าไป นี่นะครับรถคันนี้ก็ ผ่านมาหลายมือหลายช่างแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ผมก็ได้แก้ไปแล้วนะครับตอนนี้ถ้าหากว่ารถคันนี้ไปอยู่กับ ช่างคนอื่นที่จะทำก็ มันก็จะสามารถถอดได้ง่ายนะครับ เพราะว่าผมได้ทำการ บากร่องไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ ผมใส่ตัวข้างล่างนี้ต่อ ก็ใส่ตัวข้างล่างนี้ต่อนะครับ ก็ต้องก้มนิดนึงผมไม่เห็น นี่ครับเข้าง่ายเลยนะครับพอดีกับ มันจะพอดีกับร่องปากแบนของไขควงของเรานะครับ เนี่ย ตอนแรกนี่ผมออกโอ้โหสกัดตรงนี้นะครับยืนเลยครับแต่โชคดีนะที่มันสกัดออกได้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็ขันให้พอตึงๆเลยนะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับให้ตึงข้อมือก็พอนะครับ แค่นี้มันก็ไม่อยู่นะครับแค่นี้มันก็อยู่แล้วนะครับ แค่นี้มันก็อยู่แล้ว ก็ย้ำไปทั้งสองตัวนะครับ เอาให้ตึงข้อมือเลยนะครับ <coughs> แบบนี้นะครับ ได้เลย นี่นะครับ เสร็จแล้ว ฝาครอบโลโก้นะครับ ฝาครอบแคร้งสายพานนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ วิธีซ่อมน็อตนะครับ ผ่าหัวน็อตนะครับ เพื่อแก้ไขนะครับ ไม่ต้องไปซื้อใหม่ให้เปลืองตังค์นะครับ เนี่ยก็ทำเองง่ายๆ เนี่ยครับ ประหยัดด้วยนะครับ คือผมก็ขี้เกียจไปซื้อเหมือนกันแหละ ทีแรกก็คิดว่าจะซื้อใหม่ดีกว่ามั้ง ก็เพิ่งคิดได้นะว่าวิธีนี้มันใช้ได้เหมือนกันนะ ก็มีแค่ไขควงแบนนะครับ เนี่ยใช้ไขควงแบนขันเข้าไป ขันออกก็ได้นะเนี่ย ถ้าขี้เกียจขันก็สกัดที่เดิมก็ได้ แต่ไม่แนะนำให้สกัดดีกว่า ก็หาไขควงปลายแบนเสียบเข้าไปแล้วก็ขันออกได้เลย ง่ายๆนะครับ ก็วิธีนี้ก็เพื่อนๆเอาไปใช้ได้นะครับ ตรงเนี้ย นี่นะครับ เสร็จแล้ว ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ